เอาล่ะครับ เราก็มาเล่น Minecraft นะครับวันนี้ ซึ่งเป้าหมายวันนี้นะครับผมก็คือต้องหาเพชรให้เจอให้ได้ ซึ่งจากคลิปก่อนครับผม ตายนะครับภารกิจไม่สำเร็จมา <coughs> จะเปิดเน็ตหรือไม่เปิดดีเปิดไว้ก่อนก็ได้เผื่อมีใครโทรมา สร้างโลกมาครับ ผมก็ไป โอเค สร้างโลกมาผมก็มาตัดไม้ก่อนเลยนะครับ กูจะวางทำไมเนี่ยเฮ้ย เริ่มมาก็อายเลย โอ้ยบอกชอบคนไปแต่คนไม่ชอบเฉยเลยอะไรวะ ไม่เขาไม่รู้ว่าเขาชอบไหมนะแต่เขาไม่อ่าน นั่นแหละ เว้ยเขาไม่ชอบกูหรอก โอเคจังหวะนี้ผมก็จะคราฟไม้นะครับ และจังหวะนี้นะครับผมก็ เอาไม้เนี่ย มา ครับ โต๊ะครับและไม้สติ๊กนะครับแล้วก็วางแล้วก็ เอาอันนี้ แล้วก็พวดนะครับ โอเคแล้วผมก็จะขุด โอเคแล้วผมก็จะขุดบล็อกลงไปจนกว่าจะเจอหิน โอเคหลังจากได้ขุดมาแป๊บเดียวก็เจอหินแล้วโอเคโคตรไกลเลยสัตว์ ก็เราก็ขุดลงไป อุ้ยเจอเหล็ก แล้วเราก็ครับที่ขุดหินนะครับ แล้วก็ เอาเป็นอะไรเนี่ยเอ้ย แล้วเราก็ขุดหินก่อนแล้วกัน แล้วก็เอามาครับขวานแล้วก็เอามาขุดนี่ แล้วก็ขุดเหล็กนะครับ เฮ้ยมีสองก้อนแล้วเนี่ย อุ้ยไม่ใช่สองก้อนเยอะกว่าสองเยอะกว่าสามก้อนอีกว้าว โอเคมีห้าก้อนนะครับ แล้วเราก็วางโต๊ะครับเหมือนเดิม แล้วก็ ขุดหินอีกสักหน่อยนะครับ โอเคขุดหิน แล้วก็ครับเตาเผามาอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็วางไปเลย ไม้ใส่ไปเอาหินใส่เอาเหล็กใส่บะ แล้วเราก็จังหวะนี้เราก็ขุดรอเลยนะครับ วิได้ยินเหมือนเสียงซอมบี้เลยนะครับเมื่อกี้ เราคาบดาบไว้ก่อนดีกว่า ไว้ป้องกันตัวนะครับ จริงๆใช้ขวานก็ได้หรอก โอเคได้เหล็กมาแล้ว2ก้อนนะครับ โอเคยังวันนี้เหลือเหล็กอันสุดท้ายนะครับเอาไม้มาเก็บก่อน โอเคแล้วก็เผาเหล็กครบ แล้วนะครับ แล้วก็ ขุดอันนี้นะครับขุดเตาเผา แล้วก็เอามาครับ ที่ขุดเหล็ก แล้วก็ขุดโต๊ะครับนะครับ แล้วเราก็หาถ่านนะครับ มืดเกินไปแฮะ เพิ่มแสงอีกสักหน่อย ก็ยังมืดอยู่ดี เดี๋ยวใช้ที่ขุดหินก่อน เดี๋ยวมันพังที่ขุดเหล็ก โอเคแล้วเราก็ ขุดนี่ก็ได้ ไม่ขุดตรงไปดีกว่านะครับ แล้วต่อบล็อกขึ้นไปข้างบนดีไหมนะ ต่อขึ้นไปก็ได้ โอเคแล้วก็ต่อขึ้นมาแล้วครับ ผมก็จะไปหาจุดอื่นต่อนะครับไปหาถ่าน ไปหาจุดอื่นขุด ครับ โอ้นั่นมันเจ้าวัวนี่นะ โอ้ย ใบมาขวางทางจริงๆ นี่แน่ ฟาดไปหนึ่งทีสองทีครับ เอ้ยนั่นมันถ่านนี่นะ เรารีบว่ายไปดีกว่านะครับ บุ๋ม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 วายขึ้นมาแล้ว แล้วก็ขึ้นไปบล็อกต่อบล็อก แล้วก็ขุดถ่านไปเลยนะครับ แป๊บหนึ่งถอดสายชาร์จก่อน แบต 8% ช่างมัน โอเคแล้วมาขุดถ่านต่อนะครับ โอเคเพื่อความเร็วผมจะใช้ที่ขุดเหล็กนะครับ ถ่านก็เยอะอยู่นะ โอเคแล้วก็ขุดถ่านต่อ โอเคแล้วก็ได้ถ่านครบแล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็ วางโต๊ะครับ ทำให้สติ๊กหน่อยแล้วก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อีกนิดแล้วก็ตับโอเคพอแค่นี้ก่อน เฮ้ยนั่นมันหมูนี่นะ ลากก่อนนะเจ้าหมู เฮ้ย โอเคผมก็จะเลือก ระยะตรง เฮ้ยนั่น ตรงนี้เอ้ยหมาเต็มเลย โอเคผมเลือกระยะตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วขุดดิ่งลงไปเลยนะครับ อุ้ยเจอเหล็ก ขุดเตรียมไว้ดีกว่าเผื่อที่ขุดพัง อุ้ย เจอเหล็กอีกแล้ว เฮ้ย ทองแดง แล้วก็ขุดต่อไปนะครับ จนกว่าจะเจอเพชรนะครับ มีไม้สติ๊กไหมหรือว่าไม้โอเคน่าจะโอเคมีไม้อยู่นะครับ โอเคครับไม้สติ๊กได้อยู่ ไอ้ที่ผมบอกว่าจากคลิปก่อนตอนแรกๆนะไม่รู้ว่าพูดจริงไหมนะครับลืม ไม่ใช่คลิปก่อนหรอกฮะเอาคนมาถึง bedrock แล้วเหรอ What นี่บล็อกอะไรเนี่ย โอเคผมก็จะเริ่มขุดหาเพชรเลยนะครับ มา แถวนี้จะมีไหมนะเบสบอก เพชรน่ะ ขี่ขึ้นไปแล้วก็ขุดต่อนะครับ โอ้ตอนนี้ผมก็เจอเลสโตนนะครับ ขุดไปเลยนะครับ ขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ที่ขุดจะพังแล้วยังไม่เจออะไรเลยนะครับ งั้นจะขุดต่อครับ เจอเหล็กอีกแล้ว อุ้ย โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ขุดลึกๆเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมฮะ ผมก็ขุดมานานมากครับ อันนี้ผมก็เพิ่งครับที่ขุดใหม่เมื่อกี้เลยนะครับ อ้าว แล้วผมทำไมไม่เห็นเหล็กนี่แล้วเนี่ย ขุดเหล็กกันนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ขุดตรงไปเลยแล้วกัน อุ๊ยอุ๊ย อะไรอะ ทางนี้อะไรเนี่ย อุ้ย อะไรอะ ไฟอะไรวะ อยู่ๆก็เจออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ย อุ้ย แล้วไม่แน่ ไม่ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ โอ้ย ตั้งช็อตไฟ อุ้ย เจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เฮ้ย เอาล่ะ ผมก็เจอเพชรแล้วนะครับท่านผู้ชม เยอะอยู่นะ กี่เม็ดเนี่ย กี่เม็ด 4 เม็ดนะครับท่านผู้ชม ว้าว โอเค วันนี้ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บาย